ซ้ำมีโอกาส ซ้ำมีผู้มาแนะมาบอกให้ มันหายากเด้ คือพวกเจ้านั่นแหละ มีตั้งแต่รุ่นรอดตายมากจากว่า <laughs> ใกล้สิตายก็แม่นโดยเบิดอายุของมันเองก็ดีแต่ก็รอดตายในช่วงนั้นมาอีกสิว่าสิได้ยินได้ฟังสิว่าสิได้มีผู้แนะให้ มันมันหายากอยู่ได้แนวนี้ <coughs> นอกนั้นก็มีแต่หาขายของขลังให้พวกเจ้า อันนั้นขลังอันนี้ขึงไป อธิษฐานเอาสั่นซี่ไป พุทธาภิเษกพากันแล่นไปหาบูชาเอาหมากคูนพันใส่ฝ่ายใส่หยัง <laughs> เออก้อนหินก็รอแค่แหล่เขาก็เอามาขายให้ ท่านก็เป็นบ้าไปนำกันเลย บ่ได้รู้จักความจริงจักอย่าง บ่จัก <coughs> ความอยาก เขาว่าอันนั้นดีอันนี้ดีก็ตั้งน้องแมวก็ยังดีเนาะ <laughs> งมง่ายขนาดนั้นเด้เพิ่นน้องแมวก็ดี <laughs> จังว่าซ้ามีโอกาสได้ยินได้ฟังแล้วก็ไปฝึกไปหัดปฏิบัติเอา <coughs> นี่ อย่างที่ ได้บอกกล่าวมาก่อนหน้านั้นแล้ว ถ้าเฮามีโอกาสแล้วแม้นคนตาบอด แต่หูดีก็บรรลุธรรมได้ แม้นคนหูหนวกแต่ว่าตาดีแต่มาปฏิบัติจริงก็บรรลุธรรมได้ คนพิการแข้งขา สติปัญญาอิหยังมันก็ดีอยู่นี่ก็สามารถปฏิบัติบรรลุได้เบิดนั่นแหละ ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิมีศรัทธาปัญญาและความเพียรขนาดใดนั่นเอง ในดีก็มีเสีย ก็คือคนคือคนดีๆรูปร่าง ครบสมบูรณ์นั่นแหละ เวลาเฮ็ดชั่วเฮ็ดเลวเลวกว่าคนพิการนี่ บัดนี้เฮามาพูดถึงในเสียก็มีดีคือคนพิการนี่แหละ เออมันบ่ได้ไปอยากอยากไปลักอยากไป กินเหล้าเมายาอยากไป ปล้นจี้ฆ่ากับไผใดเด้ เรียกว่านำความเสียนั่นพลิกมามันเป็นดี สำหรับคนพิการ <coughs> เว้นไว้เฉพาะพวกปัญญาอ่อนอันนี้อันนั้นเป็นเรื่องของกรรมตั้งหนึ่ง แต่ว่าปัญญาอ่อนไม่รู้เรื่องมั่งบ่รู้เรื่องมั่ง ก็คือว่านั่นแหละคือบ้าเนาะ <laughs> เอออาจจะฟุกตายจับพระพระได้หรือนึกถึงพุทโธได้หรืออีหยังอีหยังอันใดอันหนึ่งที่นึกไปในทางที่ดีไปสวรรค์ได้ แต่ว่าสิให้บรรลุมรรคผลบรรลุบ่ได้คนพวกนี้ กรรมส่งผลให้มันเป็นจังซั่น ถ้า แม่นคนตาบอด หูดีอยู่ก็ได้ยินได้ฟังได้ แต่ว่าถ้าเทิงบอด เทิงหนวก มันก็ยากอยู่ล่ะแต่ขนาดคนดีๆแบบนี้อยู่นี่ก็แค่ยังยาก <laughs> ยากอยู่ นั่นถ้ามีโอกาส ได้รับคำแนะนำ หญิงใด ผู้หญิงทุกๆคนนั่นแหละ นำไปคิดพิจารณาสิให้นัยยะอีกอย่างหนึ่ง ถ้าพวกเจ้าอยากออกจากการกักขัง คุกคุกหยัง คุกตัณหาเจ้าของเองคุกราคะของเจ้าของเอง ซึ่ง หลายๆคนในผู้หญิงนั่นตกอยู่ใต้อำนาจแห่งการถูกกดขี่ข่มเหง จากครอบครัวเอง ตามธรรมดาที่แรกเกินแรกนี่เฮาอยู่นำพ่อนำแม่ว่าท่านได้ไปมีผัวมีเมียไผจังซี่ แม้กระทั่งว่าสมมุติว่าผู้เป็นน้องชายนี่ไล่เลี่ยกันดำปีสองปีมันใหญ่มาทันแล้วมันก็ยังรังแกข่มเหงเฮาได้ อันนี้ให้นัยยะสำหรับผู้หญิงที่เห็นโทษเห็นภัยในคุกอันนี้คุกวัฏสงสารอันนี้ กำลังแรงกายของผู้หญิง บ่อาจสามารถที่ป้องกันตัวเองได้จากผู้ชายดอก นี่ให้คิดให้คิดถึงมาถึง ถึงเพศภัยในการเกิดในความเกิดเป็นผู้หญิง อันนี้ ว่าไปในสถานที่ต่างๆบางคนก็ถูกฆ่าข่มขืน นี่ให้น้อมเข้ามาหาทุกข์หาโทษหาภัยเด้อในการเกิดเป็นว่าสารพัดภัยในการเกิด แม้กระทั่งว่าแต่งการแต่งงานไปแล้วโดยเฮาเข้าใจว่าเฮาสิเป็นผู้พ้นจากทุกข์แล้ว ทีนี้ก็ยังไปถูกกดขี่ข่มเหง ในผัวในเมียกันเองนั่นแหละ แต่ว่ามันสิมีความคับแค้นใจอยู่ในหั้น ผู้ใดนึกถึงความเป็นจริงตัวนี้ได้ก็นำมาพิจารณา พิจารณาชีวิตจริงของเจ้าของเองประสบการณ์จริงของเจ้าของเอง เฮ็ดจั่งใดก็สร้าง เฮายังอยู่ใต้อำนาจของผู้ชายคือเก่านั่นแหละ แม้นโลกเขาสิว่าหญิงกับชายเสมอกันแล้วแต่ว่ากำลังมันบ่เสมอดอก อันนั้นมันเป็นแค่ว่า คำกฎหมายหรือตั้งขึ้นมา ซื่อๆ ตั้งขึ้นมาเพราะนั่นแหละแต่ความเป็นจริงแล้วกำลังมันสู้ผู้ชายบ่ล่ะ บ่สู้ แม้นแต่งงานกันไปแล้วบางคนก็ได้ผัวขี้เหล้าเมายา รังแกตีและข่มเหง เนี่ยนำเนยยะอันนี้ออกมาเด้อ หมายถึงว่าแนวทาง ที่สิเฮ็ดให้เฮาเบื่อหน่ายนั่นแหละคิดเบิ่งไปตามความเป็นจริง มีความคับแค้นใจหลายอย่างผัวไปท่องไปเที่ยวไปหันไปนี่ ไปมีผู้อื่นมั่งอิหยังหลายอย่าง สารพัดที่เฮาสิน้อมเข้ามาเพื่อให้เห็นความจริงความจริงของคำว่าทุกข์นี่แหละ ความจริงของความคับแค้นใจ นี่อีกนัยยะหนึ่งที่ให้ข้อคิดกับพวกผู้หญิง พวกผู้หญิง ผู้หญิงก็สามารถบรรลุได้คือกัน ก็ในเมื่อมันรู้ทางอยู่แล้วว่ามันก็สามารถบรรลุได้คือกัน เป็นหยังถ้าเฮาได้ยินได้ฟังแล้ว เออ ทำศรัทธาให้มันเกิด ไปหาฝึกหัดศึกษากับผู้เพิ่นสอนกรรมฐานนี่แหละ ที่บ่เกี่ยวกับของขลังที่บ่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลนั่นนี่ให้ ส่วนมากมันสิมีแต่การไปถูกหลอก ไปหาอย่างลงหน้าหน้าท้องผัวรักผัวหลงหาเอาเครือเขาหลงเนี่ยมันจะไปจังซั่นว่าคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเหล่านั้นสิอาจสามารถที่สิเฮ็ดให้ควบคุมผัวอยู่ในโอวาทเจ้าของ ล้วนแล้วแต่เป็นความงมงายไร้สาระทั้งนั้นเลย ลงหน้าหน้าท้อง ให้ผัวรักผัวหลงมันบ่แม่นเด้หลงผัวเบิด เครือเขาหลงมันนี่ก็คือกัน ได้มาแล้วก็นำเอาเขานั่นแหละ ไผสิหลงว่าแต่ของได้เป็นผู้หลงเขา หลงผู้อื่นนั่นแหละ ในความเป็นจริงแล้วสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม บ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดใดๆทั้งสิ้นเลยสิมาเฮ็ดให้ อ่าเมตตาเฮาบ่ อันนี้อันนี้เป็นเมตตาเด้อเมตตามหานิยมเด้อ ได้มาแล้วมันก็พอส่ำเก่าหั่นแหละ คิดถึงความเป็นจริงดู <coughs> เสียเงินเสียทองถิ่มไปกับสิ่งเหล่านี้คือเฮา อยากให้ผัวอยู่ในโอวาท อ่านี่ก็นัยยะหนึ่งแล้วก็เลยแสวงหาในสิ่งที่เข้าใจผิดคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นสิ ปกป้องเจ้าของได้หนึ่ง แล้วก็สิเฮ็ดให้ผัวรักผัวหลงหรือ มีให้คนอื่นมาเมตตาเจ้าของโดยไปอาศัยวัตถุนิยมทั้งหลายที่เฮาเข้าใจผิดนั่นแหละที่จริงมันบ่อาจสามารถเฮ็ดได้จักอย่างดอก บ่เป็นความจริงเด้อของพวกนี้เด้อ แต่ว่าเขาเว้าให้มันคือซื่อๆผู้นั้นก็ซาผู้นี้ก็ลือทำท่าว่าไปจังซั่นล่ะบ่ได้ สิ่งเหล่านี้ นี่แหละคือว่าให้มองเห็นโทษ เห็นโทษของความเป็นสตรีเห็นโทษของความเป็นผู้อ่อนแอทางร่างกาย แม้นจิตใจก็อ่อนแอกว่ากันหลายเท่าอยู่แล้วล่ะ ให้มองเห็นโทษให้น้อมนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยเฮาเป็นหยังเป็นเป็นตกอยู่ใต้อำนาจ ตกอยู่ใต้การถูกกดขี่ข่มเหง กำลังแรงกายก็บ่สู้ผู้ชายได้แม้นเดินทางไปหมู่อื่นหากเกิดว่าเขาไปข่มขืนแล้วฆ่า จังซี่ก็บ่อาจสามารถใช้กำลังแรงเจ้าของสู้เขาได้เด้ ขนาดเด็กน้อย ผู้เขาแม่นอ่อนกว่าปีสองปีก็ยังสู้เขาบ่ได้ เฮาก็คิดเบิ่งตามความเป็นจริงสมัยสิเป็น เด็กน้อยอยู่นำพ่อนำแม่นั่นแหละ แต่สมมุติว่าได้น้องผู้ชาย ขนาดมันน้อยๆมันก็ยังแฮงกว่าใจมันก็กล้ากว่าก็ยังถูกรังแกเบียดเบียนมาเรื่อย เออบัด ใหญ่ขึ้นมาเป็นสาวเราไปหันไปนี่ก็ต้องได้ระวังตนระวังตัวเจ้าของเองบ่เป็นอิสระหยังเลย ได้ผัวแล้วก็ยังมาตกอยู่ใต้อำนาจกำลังของพวกผู้ชายอีก บางคนก็กดขี่ข่มเหงเด้บังคับรังแกเด้กินเหล้าเมายาก็ตบตี เนี่ยน้อมเข้ามาบางคนก็เอาแต่ใจแม้นบ่กินเหล้าก็เป็นคนที่มีอารมณ์ร้ายบัดนี้ จังว่าให้คติในการเตือนใจผู้หญิงทั้งหลาย ทุกๆคนก็สามารถออกจากคุกแห่งวัฏฏะสงสารอันนี้ได้ ออกจากความความถูกกดขี่ข่มเหงรังแกอันนี้ได้คือกัน ตัดสินใจมันแน่วแน่เด็ดขาดโลด ถ้าหากว่าตัดศาสตร์นี้ศาสตร์ใดมันสิไปเห็นอีก พุทธศาสนาว่ามันของเกิดขึ้นได้ง่ายๆเกิดขึ้นได้ยากมากๆเลยแหละ นี่คือว่าให้ข้อคิดกับพวกผู้หญิงที่มองเห็นภัย ภัยของความเกิดเป็นผู้หญิงภัยของความอ่อนแอโดยธรรมชาติ ที่จริงกับกรรมนั่นแหละส่งมากก็ดีสิ่งที่ตัวเองเคยเฮ็ดไว้นั่นแหละผู้ชายก็เกิดเป็นผู้หญิงได้ผู้หญิงก็เกิดเป็นผู้ชายได้ คือเรื่องของพระอานนท์จังซี่เพิ่นก็เกิดเป็นเกิดเป็นผู้หญิงเป็นโสเภณีเจ็ดชาติไปเกิดเป็นกระเทยอีกอยู่เจ็ดชาติพุ่นเด้ว่าธรรมดาเด้ว่าสมัยที่เพิ่นมีอำนาจเพิ่นก็รังแกข่มเหงผู้หญิงบัดนี้เจ้าของได้เกิดเกิดกลายมาเป็นผู้หญิงมั่งผู้หญิงเกิดกลายเป็นผู้ชายเอาคืนมั่งจังซี่มีเยอะมีมีทุกอย่างนั่นล่ะยังก็ดีนี่คือวงจรกรรมที่มันให้ผลซึ่งกันและกันล้วนแล้วแต่เจ้าของเฮ็ดเองทั้งเบิดที่นี่ผู้หญิงทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังอยู่นี่แหละลองเอาประสบการณ์จริงๆของเจ้าของน้อมนำเข้ามาให้มันเห็นความจริงว่าเฮานี่ตกอยู่ใต้อำนาจการถูกกดขี่ข่มเหงจากผู้ชายทั้งเบิดนั่นแหละบ่ได้ว่าตั้งแต่พี่น้องบ่ได้ว่าแต่ผัว จริงหรือบ่จริงก็ประสบการณ์ชีวิตของเจ้าของเองนั่นแหละบางทีมันคิดบ่ออกเลยมันคิดบ่ออกถ้าได้ยินได้ฟังมาจั่งซี้อาจสิคิดได้ก็ได้โอ้มันแม่นความเพิ่นนะถ้ามันแม่นความเพิ่นแล้วก็น้อมเข้ามาให้มันเกิดความเบื่อหน่ายติมันจั่งสิออกจากความถูกกดขี่ข่มเหงได้ออกจากความคับแค้นใจได้ถ้าบ่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวในชาตินี้สิไปตัดสินใจยามใดว่าจะให้ทุกคนแสวงหาทางพ้นทุกข์ อันนี้คือว่าให้กำลังใจผู้หญิงแล้วก็ให้ข้อคิดบางที่ผัวเกเรก็ไปหากินเหล้าเมายาไปเด้เจ้าของเลยกลายเป็นเละเทะเพราะว่าหยังเละเทะเพราะมีความหวังกับผัวมีความหวังกับผัวผัวก็เป็นคนกินเหล้าเมายาหรือว่าไปหามีผู้ใหม่เจ้าของก็เลยซ้ำลายทำลายตัวเองเข้าไปโดยการกินเหล้าเมายาคบค้ามั่วตัวไปเบิดเนี่ยเป็นไปในทางต่ำเรื่อยเรื่อยเรื่อย และคิดตามความเป็นจริงโลดอิหยังก็ดี มันต้องมีแหละในช่วงจังหวะที่รังแกข่มเหงกันในครอบครัวในภายในนั่นน่ะ ให้มองเห็นเพศภัย เพศภัย ในความเป็นเพศแห่งหญิง เป็นเพศแห่งความอ่อนแอ จังได้ก็บ่สู้ละนะ กฎหมายว่ามาซื่อๆนั่นแหละเอา เอาฮอดผู้น้อยๆกว่ามาลองเบิ่งดูแต่ผู้หญิงก็บ่ได้มีกำลังสู้ได้ดอกนะ นี่คือความเป็นจริง บ่ได้เอาอัน กฎหมายซุมื้อนี้ว่ามีเสมอกันมันบ่เสมอจักชาติล่ะ บ่มีทางเสมอได้ล่ะ นั่นแหละ อันนี้แค่คำเว้าอยากเอาชนะมันบ่ชนะได้ดอก อันนี้คือว่าให้ทุกคนน้อมเข้ามาเห็นความจริง แล้วก็เฮาก็ถ้าเฮายอมรับความจริงได้ ถ้าเฮายอมรับความจริงแล้วมันก็หาทางออกจากทุกข์หาทางออกจาก คุก คุกที่ขังเจ้าของเองนั่นแหละ โดยความมีความหวังว่าบุคคลผู้นั้นสิปกป้องได้สิมีความสุขกับบุคคลผู้นั้น เออ บาดไปอยู่นำกันจริงๆแล้วก็ มันสุขจริงบ่ล่ะมันเป็นจริงบ่ล่ะ ให้มองเบิ่งตามความเป็นจริงว่าเออ แม้แต่ของสิมีปัญญาและความรู้ความสามารถเก่งกว่าก็สร้างแต่ว่าเขาใส่อำนาจทางกำลังแรงกายข่มเหงเอาก็ได้ นั่นแหละให้คิดเบิ่งถึงความคับแค้นใจของเจ้าของเอง นี่ให้นัยยะในการคิดหาทางออกจากทุกข์ของเจ้าของเองสำหรับพวกผู้หญิง จังว่า พระอรหันต์ผู้หญิงก็ หลายอยู่เด้ล่ะในครั้งพุทธกาลก็ดี แม้ในครั้งสมัยปัจจุบันนี้เฮาก็ยังพอมีอยู่ แต่เพิ่นก็ตายไปอย่างเบิดแล้วล่ะ <laughs> ผู้ยังก็ยังอยู่ นิดๆหน่อยๆพวกผู้หญิง <coughs> นะจังว่านำ นำสิ่งเหล่านี้เหล่านี้เข้ามาพิจารณาตามความเป็นจริง ของเจ้าของเบิ่งเด้อ แม้ร่างกายก็อ่อนแอจังซี่ ขนาด ที่แต่งงานกันไปแล้วกับผัว ขนาดว่าเฮายินยอมและยินดีอยู่กันไปอยู่กันไปก็ยังมีการ ข่มเหงรังแกกันเกิดความคับแค้นใจเกิดความขมขื่นใจเฮ็ดอิหยังเขาบ่ได้คับแค้นใจ จมด่าเขาก็บ่ได้เขาสิตบปากเอาอีกจังซั่นแหละ มันว่าอย่าละติ แต่ถ้ากัดแขวอึดอึดอยู่นั่นล่ะเฮ็ดหยังเขาบ่ได้กำลังบ่สู้เขาเนาะ ให้เห็นภัยอยากว่าให้เห็นภัยในการเกิด เกิดเป็นผู้หญิงก็เป็นแบบนี้เนาะนี่ แล้วก็สารพัดในเหตุผลต่างๆนานาจะต้อง เรียกว่าน้อมเข้าไปรับใช้ ด้วยความขมขื่นใจก็มี คือจังลุกแต่เด็กๆนึ่งข้าวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กหลายอันหลายอย่างเนาะ บ่เบื่อบ่ พวกเจ้าบ่เบื่อติ คิดเกิดคิดเข้ามาให้ให้มันเกิดความเห็นความจริงในในสิ่งที่เจ้าของเคยยึดติดยึดมั่น ในสิ่งที่เฮาบ่รู้ ในกลไกการทำงาน ของตัณหา ของ อุปาทานนั่นแหละของความอยากของเจ้าของเองนั่นแหละ พ้นทุกข์อยู่บ่ได้ผัวแล้ว ทุกข์เก่าๆอีกเนาะ เห็นไหมจ๊ะไรตี ทุกข์เก่าๆอีกเด้เนาะ <laughs> จังซั่นแหละ โลกก็มีหลายกว่าผู้ชายอีกมันโลกก็เลย ผู้หญิงก็ต้องมีประจำเดือนเนาะนั่นอย่างหนึ่งอันที่สองก็มีการอุ้มท้อง แม่นบ่ล่ะ มีความลำบากกว่ากันเด้ แต่ว่าถ้าว่ามะเร็งก็มีมะเร็งในมดลูกพร้อมนั่น เห็นเบิ่งดู มันมีเกินมันมีเกินผู้ชายเด้ผู้ชายบ่มีมดลูกเว้ย <laughs> ผู้หญิงก็มีมะเร็งในมดลูก <laughs> เออแถมซ้ำได้อุ้มท้องอาญาอาญาอีกกินอิหยังอิหยังก็ได้ คลั่มของแสลงต้องต้องเว้น ของแสลงย่าน ลูกในครรภ์มันเป็นนั่นนี่ก็ว่าไป มันบ่ธรรมดาเด้ ฮอดยามเป็นเม่นก็เป็นบัดนี้ มันบ่สัตว์ บ่เบื่อบ่นายมันบ่ กำลังแรงกายเจ้าของบ่ได้สู้เขาเด้ จังว่าให้ข้อคิดในการนำเข้ามาพิจารณา หาทุกข์ที่เจ้าของมันมีอยู่ถ้าเมื่อมันเห็นทุกข์แล้วก็หาผู้อยู่เบื้องหลังของทุกข์ สาเหตุแห่งความทุกข์คือความอยากของเจ้าของเอง แต่ว่าในความคับแค้นใจนั้นหาทางออกบ่ได้จำเป็นต้องยอมรับ บ่อยากเป็นอิสระบ่สิยอมรับมันเฮ็ดหยัง บ่แม่นเกิดมาใส่กรรมเด้เกิดมาสร้างกรรมดีเกิดมาหนีวัฏฏะ แต่เห็นทางธรรมะได้แล้วแก้ได้เบิด ธรรมะของพระพุทธเจ้าแก้ได้เบิดทุกอย่าง ในปัญหาของโลก ถ้าไม่ฝึกหัดศึกษาเบิ่งคักละเอียดมั่นคงดีแล้วเออ ปัญญาเห็นรู้รอบแล้ว แจ้งแล้วจังซี่ ความเพียรพยายามของเฮาก็ฝึกหัดดัดตนไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เกิดความเบื่อหน่ายของมันเอง ในสุดท้ายแล้วก็สามารถบรรลุได้บ่ว่าหญิงบ่ว่าชายเพิ่นก็เลยว่าบ่มีสัตว์บ่มีบุคคลบ่มีบุ อ่าบ่มีเพศบ่มีหญิงบ่มีชายบ่มีสัตว์บ่มีบุคคลบ่มีเราบ่มีเขา ถ้ามันถิ่มตัณหากับอุปาทานออกไปแล้วตัดดับเด็ดขาดแล้ว จังว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะบรรลุได้เสมอกัน แต่ว่าความ ความเหลื่อมล้ำต่ำสูงกว่ากันมันก็บ่สู้ผู้ชายผู้ชายมันเหลื่อมล้ำสูงกว่า ทั้งด้านกำลังแรงกายทั้งด้านความกล้าแล้วก็ ท่องเที่ยวไปได้ทุกหนแห่ง ในป่าในดงจังซี่แล้วบัดนี้พวกพวกขนาดว่าผู้หญิงบัดนี้ มันบ่อาจสามารถสิท่องเที่ยวไปในดงในป่าได้ แบบผู้ชายเด้ ความอันตรายของการเกิดเป็นหญิงมีเยอะแยะเลยคือความอ่อนแอโดยกำลังนั่นแหละ อันหนึ่งเนี่ยเป็นเพศเป็นภัย ถ้าเฮามองเห็นหนทางที่จะดับทุกข์ของเจ้าของได้แล้วคือบ่เร่งคือบ่เข่งคือบ่เคี่ยวเอา วิธีปฏิบัติก็บ่ยากดอก ก็บอกให้ทุกคนน่ะภาวนาพุทโธไปก่อน พุทโธนี่เป็นคำคิด คิดไปซะก่อนพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อบ่ให้มันไปคิดเรื่องอื่นๆในความซังผู้นั้นเกลียดผู้นี้ ในความอยากได้อยากดีอิจฉาริษยาปรุงแต่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ บัดนี้เฮาเปลี่ยนคำคิดใหม่ คิดว่าพุทโธนี่แหละถ้าคิดพุทโธแล้ว มันบ่มีความเร่าร้อนกระวนกระวายอิหยังดอก พุทโธไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเมื่อถึงเวลาแล้วมันสิพ้อพุทธะพุทธังโตจริงดอกนา พุทธะเกิดเป็นผู้รู้ขึ้นมาพุทธังก็เกิดเกิดเอา แนวทางคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นที่พึ่งเลยเกิดกลายเป็น พึ่งตนพึ่งธรรมเลยบัดนี้ เอาธรรมะมาเป็นที่เดินตาม เมื่อเดินตามมรรคมีองค์แปดเป็นเบื้องต้นแล้วสังฆะก็เป็นเจ้าของเองนั่นแหละ พึ่งพระพุทธพึ่งพระธรรมพึ่งพระสงฆ์ ที่ไหนใดก็คือว่าพึ่งแนวทางการปฏิบัติเพื่อตัวเองพ้นทุกข์นั่นเองเลยว่าพึ่งตนพึ่งธรรม พึ่งตนพึ่งธรรม ถ้าผู้ใด เป็นคนที่พึ่งตนเองได้แล้วก็เป็นสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังก็เป็นเจ้าของเองนั่นแหละบ่แม่นผู้อื่นดิ อันนี้เพิ่นเป็นแค่ตัวอย่าง ที่เฮาเห็นโดยทั่วไปเป็นตัวอย่างฝึกหัด เป็นผู้สืบต่อมา ตอน ผู้ใดอยู่โดยความบ่มี อยู่โดยความบ่หวาดบ่กลัว อยู่โดยความปราศจากความกลัวได้แล้ว มันเกิดจากกิเลสตัณหานั่นแหละความกลัวมันมาจากกิเลสตัณหานั่นแหละ แต่อยู่โดยปราศจากความกลัวได้แล้วแล้วก็เป็นผู้บ่กลัวตายมันก็สบายเท่านั้นแหละ บ่ได้ย้านตายหยังเลยคิดถึงเมื่อใดก็ปล่อยปล่อยไปแล้วเนี่ย <coughs> พยายามฝึกหัดเอา พุทโธไว้เรื่อยเรื่อยเรื่อยอย่าให้มันคิดออก ฟังธรรมะไปเรื่อยภาวนาไปเรื่อย เวลา เมื่อประสบพบเจอแรงปะทะ กระทบกันจริง ธรรมะที่เฮาฟังไว้นั่นแหละมันสิแล่นเข้ามาเอง แล่นตัวของมันจื้อไว้แล้วมันฟังมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยแล้วบทธรรมบทนั้นบทนี้สิเข้ามาเป็นเครื่องประกอบประดับสติให้เจ้าของหยุดยั้งได้ บ่บ่ปรุงแต่งต่อไปในความเกลียดในความชังในอิหยังก็แล้วแต่ ฉะนั้นสองอย่างต้องอาศัยกัน คือการทำจิตให้สงบได้อย่างหนึ่งคือเอิ้นว่าสมถะนั่นเอง เวลามีปัญหาเหตุการณ์ต่างๆก็ทำความวิปัสสนา ก็คือว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงแล้วก็ปล่อยมันได้ <coughs> เริ่มต้นแรกก็ภาวนาพุทโธไปก่อน สักวันหนึ่งมันก็เห็นเองแล้วนะพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานถึงใด เมื่อพุทธะแล้วก็พุทธังสรณังคัจฉามิ แนวคำสอนทั้งเบิดที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ก็เป็นพุทธังสรณังคัจฉามิ ธรรมะก็คือหนทางที่เฮากำลังเดินไปในมรรคมีองค์แปด สังฆะก็คือเป็นผู้พ้นแล้วโดยโสดาบันเป็นต้นนั่น พุทธธรรมสงฆ์เลยเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นเจ้าของเองนั่นแหละ จังว่าให้เนยยะอีกเนยยะหนึ่งสำหรับพวกผู้หญิง แล้วก็สำหรับพวกคนพิการ มันไปเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกมันบ่กล้าไปปล้นทางใดดอกมันบ่มีแข้งบ่มีขา บางคนก็พิการตาแต่ว่าหูดี คนตาบอดไปปล้นมันจะไปปล้นจังใด เออก็ยังว่าในดีมีเสียในเสียมีดี ก็พลิกเข้ามาล่ะหูมันยังมีอยู่ก็ฟังเอาล่ะธรรมะแล้วก็พิจารณาตามเพิ่นล่ะ ปฏิบัติตามเพิ่นนั่นแหละ ยายบุญหูหนวกแล้วก็ยังสามารถปฏิบัติหูเห็นนั่นนี่ได้ ตาแล้วก็ยังดีอยู่แต่ว่าหูเราหนวก ภาวนาไปภาวนาไปยังอาจสามารถที่จะอ่านหนังสือออกได้เฉยบ่ธรรมดาเด้ คนอ่านหนังสือก็บ่ได้อ่านหยังก็บ่ออกบ่ฮู้จัก ภาวนาไปภาวนาไปเอาพุทโธอย่างเดียวเด้อนะ เฮาก็บอกเอาพุทโธอย่างเดียว จับลมหายใจพุทโธไปพุทโธมาเอาไปเอามาอ่านหนังสือก็ออก มันยังมีแนวสอนทางในนั่นแหละ เมื่ออ่านหนังสือออกแล้วความจำก็ดีหยังก็ดีบางที่มีหูแปลกๆกว่าคนธรรมดาโดยซ้ำไป แต่ว่า มันมี ผู้พิสูจน์หรือว่ามีพยานยืนยันให้เฮาอยู่อยู่ในนี่ก็เลย คือคนหูหนวก ก็ยังสามารถรู้เห็นนั่นนี่ได้ อ่านหนังสือออกได้ นี่แหละ ให้ทุกคนนะมั่นใจคือใจบุญนี่แหละเป็นตัวอย่างนั่น หูหนวก แต่ว่าตาดี อ่านหนังสือบ่ออกแต่ว่าภาวนาแต่พุทโธตัวเดียวนั่นแหละพุทโธไปพุทโธมาอ่านหนังสือก็ออกเอาไปมาสอนหมู่ก็ได้ <laughs> เป็นเรื่องสั้นแล้ว นั่นแหละ เรียนพุทโธคำเดียวมันจะจบเบิดโลกนั่นแหละ บ่หาแต่ไปเรียนหยังมากมายแต่ถ้าเรียนทางพ้นทุกข์แล้วคนอ่านหนังสือบ่ออกบ่ได้ก็ยังสามารถเป็นผู้ บรรลุธรรมได้นะ แล้วจังว่านำไปเป็นข้อคิดอันหนึ่งในการพิจารณาเพื่อให้เกิดความเบื่อหน่ายของเจ้าของเองเพื่อให้มันเห็นโทษของเจ้าของเอง ที่ความยึดมั่นถือมั่นของเจ้าของเอง แล้วผู้หญิงนี่ โดยเพศก็อ่อนแออยู่แล้วโดยความกล้าก็บ่บ่สู้ผู้ชายอยู่แล้ว โดยการถูกรังแกต่างๆก็บ่อาจสามารถสิป้องกันตนได้อยู่แล้ว ก็คือว่าให้คิดถึงความเป็นจริง บ่กล้าเที่ยวไปกลางคืนผู้เดียวหรือว่ากลางเว้นก็สร้างไปสถานที่ใดๆก็ตาม ได้ที่เปลี่ยวจังซี่ ย้านเด้ นั่น ย้านบ่ล่ะ ต้องระแวดระวังตัวเอง ย้านถูกฆ่าถูกข่มขืนมีเบิดนั่นแหละ ที่เว้ามานี่คือว่าอยากให้ทุกคนน้อมนำเข้ามาเพื่อเห็นโทษ ในการเกิด ในความบ่เป็นอิสระถ้าได้ถ้าได้ผัวได้ลูกแล้วก็บ่เป็นอิสระได้บัดนี้หรือบางทีผัวไปหากินเหล้าเมายาอยู่พุ่นอยู่พี่ก็ได้นอนอยู่นำลูกล่ะ เออกายอยู่นำลูกแต่ว่าใจอยู่นำผัวจังซี่โอ้ยคิดเบิ่งเอาเด้อมันมันเป็นจั่งซั้นอีหลีแหละ คิดโอ้ยอยู่จั่งใดน้อไปจังซั่นจังซี่จังซี่น้อเนี่ยแต่ว่าเออเราบ่แม่นคนเจ้าชู้ดอกก็ไปห่วงอีกอย่างว่าเราย้านเขาตีเขาฆ่าย้านรถลง ย้านตายเนี่ยมันมันหลอกลวงเข้าไปขนาดนั้นแหละ คือมันเฮ็ดให้เฮาบ่เห็น บ่เห็นหยังบ่เห็นทุกข์บ่เห็นความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ ว่าให้ทุกๆคนน่ะนำนัยยะนี้ออกไปจากนัยยะหนึ่ง เพื่อให้เกิดข้อคิดหลายๆอย่างในการที่สิ เห็นเห็นความจริงความจริงคำว่าทุกข์ที่พุทธเจ้าแสดงมา เพิ่นแสดงไว้แค่นัยยะเดียวสิเด้พวกเฮาก็ไปหาเอาความ เอาความจริงประสบการณ์ของเจ้าของเองนั่นแหละ <coughs> บางที่ฝนตกฟ้าฮ้องลมเพียงลมแน่ฝนแน่อยู่เถียงนาผู้เดียวจังซี่คิดฮอดผู้นั้นผู้นี้มาเป็นเป็นหมู่เนาะ เออย้านย้านนั่นย้านนี่นะแต่มีผู้นั้นผู้นี้อยู่นำก็พอเป็นอู้ที่อุ่นใจเขาว่าเด้ นั่นมันมัน หลายซ้อนหลายสั้น สั้นแหละ <coughs> ก็ให้แต่ละคนแต่ละคนที่เป็นผู้หญิงล่ะ คิดเบิ่งโลดคิดตามความเป็นจริงที่เจ้าของเป็นนั่นแหละ เอาอันสิเฮ็ดหยังเฮ็ด